เอาละค่ะนักเรียน เดี๋ยวนักเรียนตั้งแถวเดินไปที่ห้องสมุดอย่างมีระเบียบนะคะ เราจะไปเรียนกันที่นั่น นักเรียนรู้ไหมคะว่าทำไมครูถึงพามาที่ห้องสมุด ไม่ทราบค่ะ นักเรียนลองสังเกตสิคะว่าห้องสมุดของเรามีอะไรบ้าง มีหนังสือกับคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต อ๋อ นึกออกแล้ว คุณครูจะให้เราค้นข้อมูลเพื่อทำรายงานใช่ไหมคะ ใกล้เคียงค่ะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนช่วยกันหาคำตอบว่า เพราะเหตุใด เชียงใหม่จึงเป็นศูนย์กลางความเจริญของทางภาคเหนือ โดยให้นักเรียนช่วยกันค้นคว้าหนังสือต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์เชียงใหม่ ห้องสมุดที่คุณครูพาเรามาในวันนี้ ช่วยในการศึกษาอย่างไรอะคะ ห้องสมุดถือเป็นแหล่งจัดเก็บเอกสาร ข้อมูล หรือหนังสือเกี่ยวกับท้องถิ่นอย่างดี ที่สามารถให้ข้อมูลทางประวัติศาสตร์แก่เราได้ และยังมีฐานข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต หรือเว็บไซต์ที่เราสามารถใช้เป็นแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ได้ด้วยนะคะ แหล่งข้อมูลประเภทนี้สามารถค้นคว้าได้ง่าย และก็สะดวกในปัจจุบัน
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆครับ การใช้ข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนั้นมีข้อพึงระวังคือ ต้องเลือกสรรข้อมูลจากรากฐานข้อมูลที่เชื่อถือได้และเป็นทางการนะครับ แหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์คืออะไรเหรอครับครู
แหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ก็คือสถานที่ที่เก็บรวบรวมข้อมูลและหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นไว้ รวมถึงแหล่งโบราณคดี ทั้งที่เป็นโบราณวัตถุและโบราณสถาน ซึ่งจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นอยู่ ความคิด ความเชื่อ และแสดงถึงความเจริญของผู้คนในอดีตได้แหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่เราสามารถใช้ศึกษาความเป็นมาของท้องถิ่นนั้น ประกอบด้วย พิพิธภัณฑ์ ซึ่งถือเป็นแหล่งที่รวบรวมและจัดแสดงโบราณวัตถุที่สำคัญ เช่น เครื่องมือเครื่องใช้ อาวุธ เป็นต้น พิพิธภัณฑ์บางแห่งได้จัดแสดงภาพจำลองวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ ประเพณี และวัฒนธรรมของผู้คนในสมัยก่อนด้วยค่ะ
น้องๆเคยไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์กันบ้างไหมครับ ถ้าเกิดความสงสัยน้องๆจะไปถามใคร เรามาหาคำตอบกับกิจกรรมช่วงนี้ชี้แนะกันดีกว่าครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆรู้ไหมครับว่านอกจากพิพิธภัณฑ์จะเป็นที่รวบรวมและจัดแสดงโบราณวัตถุแล้วที่พิพิธภัณฑ์ยังมีวิทยากรที่จะให้ความรู้ที่สามารถจะให้ความรู้แก่เราด้วยนะครับ
นอกจากพิพิธภัณฑ์แล้ว เรายังสามารถหาข้อมูลเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ได้จากศาสนสถานในท้องถิ่น เช่นวัดหรือโบสถ์ได้ด้วยนะคะ เนื่องจากศาสนสถานเหล่านี้เป็นสถานที่รวบรวมศิลปกรรมแขนงต่างๆ เช่นสถาปัตยกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม และวิถีการดำเนินชีวิตของผู้คนในสังคม แหล่งประวัติศาสตร์และโบราณสถานในท้องถิ่น ซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างของผู้คนในยุคสมัยต่างๆ นอกจากห้องสมุดแล้ว ยังมีแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์อื่นๆอีก คราวนี้เราจะมาดูตัวอย่างแหล่งข้อมูลในท้องถิ่นทางประวัติศาสตร์ในแต่ละภาคกันนะคะ ว่ามีที่ใดบ้าง เริ่มจากภาคเหนือ แหล่งข้อมูลในท้องถิ่นภาคเหนือมีพิพิธภัณฑ์ เช่น พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ เชียงแสน จังหวัดเชียงราย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ จังหวัดเชียงใหม่ วัดในท้องถิ่น เช่น วัดพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน วัดพระธาตุลำปางหลวง จังหวัดลำปาง สถานที่สำคัญ เช่น ไร่แม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย หมู่บ้านของชาวไทยภูเขา เช่น หมู่บ้านไทยใหญ่ จังหวัดเชียงราย หมู่บ้านมูเซอร์ จังหวัดเชียงราย และอนุสาวรีย์ที่สำคัญของทางภาคเหนือ เช่น อนุสาวรีย์พระนางจามเทวี จังหวัดลำพูน ต่อมาคือตัวอย่างแหล่งข้อมูลในท้องถิ่นของทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีทั้งพิพิธภัณฑ์ เช่น พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย จังหวัดนครราชสีมา พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น วัดในท้องถิ่น เช่น วัดหนองแวง จังหวัดขอนแก่น วัดมหาธาตุ จังหวัดยโสธร สถานที่สำคัญ เช่น ย่านเมืองเก่าบริเวณคุ้มบ้านสิงห์ท่า ในเขตเทศบาลเมืองยโสธร แหล่งโบราณคดี เช่น บ้านปราสาท จังหวัดนครราชสีมา บ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี แหล่งโบราณสถาน เช่น ปราสาทหินพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ปราสาทหินพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ อนุสาวรีย์ที่สำคัญ เช่น อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา ตัวอย่างแหล่งข้อมูลในท้องถิ่นต่อมาก็คือภาคกลาง พิพิธภัณฑ์ เช่น พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร จังหวัดกรุงเทพมหานคร พิพิธภัณฑ์วัดพระปฐมเจดีย์ จังหวัดนครปฐม วัดในท้องถิ่น เช่น วัดกัลยาณมิตร จังหวัดกรุงเทพมหานคร วัดพนัญเชิงวรวิหาร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา แหล่งประวัติศาสตร์และโบราณสถาน เช่น อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระปรางสามยอด จังหวัดลพบุรี ห้องสมุด เช่น หอสมุดดำรงราชานุภาพ จังหวัดกรุงเทพมหานคร และสุดท้ายคืออนุสาวรีย์ เช่น อนุสาวรีย์ชาวบ้านบางระจัน จังหวัดสิงห์บุรี ต่อมาคือตัวอย่างแหล่งข้อมูลในท้องถิ่นทางภาคตะวันออก เริ่มจากวัดในท้องถิ่น เช่น วัดโสธรวรารามวรวิหาร จังหวัดฉะเชิงเทรา วัดอนุบรรพต หรือวัดเขาน้อย จังหวัดสระแก้ว แหล่งโบราณคดี เช่น โบราณสถานพานหิน จังหวัดปราจีนบุรี อนุสาวรีย์ที่สำคัญของภาคตะวันออก เช่น อนุสาวรีย์สุนทรภู่ จังหวัดระยอง
พักทำกิจกรรมสักครู่แล้วค่อยมาดูกันต่อนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมด้านล่างได้เลย ทำกิจกรรมกันไปแล้ว เรามาดูแหล่งข้อมูลในท้องถิ่นกันต่อเลยนะครับ
ต่อมาคือตัวอย่างแหล่งข้อมูลในท้องถิ่นของภาคตะวันตก วัดในท้องถิ่น เช่น วัดพระบรมธาตุบ้าน ตำบลเกาะตะเภา อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก สถานที่ที่สำคัญเช่น สุสานพันธมิตร จังหวัดกาญจนบุรี อนุสาวรีย์ที่สำคัญในภาคตะวันตก เช่น พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จังหวัดราชบุรี และภาคสุดท้ายที่เราจะมาดูตัวอย่างแหล่งข้อมูลในท้องถิ่น คือภาคใต้ ประกอบด้วยพิพิธภัณฑ์เช่น พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ นครศรีธรรมราช จังหวัดนครศรีธรรมราช พิพิธภัณฑ์พระธรรมรงค์ จังหวัดสงขลา วัดในท้องถิ่นเช่น วัดพระธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช วัดพระบรมธาตุไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี แหล่งโบราณสถานเช่น เมืองโบราณยะรัง จังหวัดปัตตานี สถานที่สำคัญเช่น หมู่บ้านชาวประมง จังหวัดพังงา และอนุสาวรีย์ที่สำคัญของภาคใต้เช่น อนุสาวรีย์ท้าวเทพกระษัตรี ท้าวศรีสุนทร จังหวัดภูเก็ต เอาละค่ะ คราวนี้กลับมาที่คำถามตอนต้นชั่วโมง ที่ครูจะให้พวกเราช่วยหาคำตอบจากแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ว่า เพราะเหตุใดเชียงใหม่จึงเป็นศูนย์กลางความเจริญของภาคเหนือ ครูจะให้เวลาหนึ่งชั่วโมง ให้นักเรียนช่วยกันหาคำตอบ พร้อมกับบอกแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ที่ใช้หาคำตอบด้วยนะคะ เอาละค่ะนักเรียนครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ใครจะเป็นตัวแทนออกมาบอกคำตอบให้ครูและเพื่อนๆฟัง หนูค่ะ จากการสืบค้นโดยแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ คือห้องสมุดและเว็บไซต์ทำให้ทราบว่า สาเหตุที่ทำให้เชียงใหม่เป็นศูนย์กลางความเจริญของภาคเหนือ เนื่องจากตำแหน่งที่ตั้งของเชียงใหม่ อยู่ในบริเวณแอ่งที่ราบใหญ่ที่สุดในภูมิภาค และมีแม่น้ำไหลผ่าน ซึ่งเป็นเส้นทางคมนาคม เพื่อติดต่อค้าขายกับเมืองต่างๆได้โดยสะดวก ซึ่งเป็นรายได้สำคัญที่สร้างความมั่งคั่งให้กับเชียงใหม่ นอกจากนี้มีทรัพยากรป่าไม้ที่หลากหลายและอุดมสมบูรณ์ รวมถึงพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ และเจ้าหลวงผู้ครองนครเชียงใหม่ค่ะ เก่งมากค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะ ว่านอกจากห้องสมุดและเว็บไซต์แล้ว เราสามารถหาคำตอบว่า เพราะเหตุใด เชียงใหม่จึงเป็นศูนย์กลางความเจริญของภาคเหนือ จากแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์ จากแหล่งข้อมูลอื่นได้อีกนะคะ เช่น หอศิลปวัฒนธรรมเชียงใหม่ ซึ่งภายในพิพิธภัณฑ์ได้จัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเมืองเชียงใหม่ วิถีชีวิต และวัฒนธรรมท้องถิ่น รวมถึงพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ และวัดสำคัญต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ อย่างวัดเชียงมั่น วัดบุปผาราม และวัดพระธาตุดอยสุเทพค่ะ
ได้รับความรู้เกี่ยวกับแหล่งข้อมูลการสืบค้นท้องถิ่นของตนไปแล้ว เรามาทำกิจกรรมสนุกๆเพื่อเป็นการทบทวนกันนะครับ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
ให้น้องๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องครับ แหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์คืออะไร
ถูกต้องครับ
หากต้องการไปแหล่งโบราณสถานที่ภาคใต้จะต้องไปที่ใด
ลองดูอีกทีนะครับ ลองดูใหม่อีกครั้งนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
หากต้องการสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับท้องถิ่นภาคกลางจากพิพิธภัณฑ์จะต้องไปที่ใด
ถูกต้องค่ะ
ถ้ำฤาษีเขางูอยู่ทางภาคใดของประเทศไทย
ผิดนะคะ
ลองดูใหม่อีกครั้งนะครับ
ผิดนะคะ ถูกต้องค่ะ
อนุสาวรีย์ใดอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย
เยี่ยมไปเลยครับ
มาฟังคำอธิบายเพิ่มเติมกันนะครับ ในข้อแรกแหล่งข้อมูลทางประวัติศาสตร์คืออะไร คำตอบที่ถูกต้องคือ สถานที่ที่เก็บรวบรวมข้อมูลและหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นครับ นอกจากนี้ยังรวมถึงแหล่งโบราณคดี ทั้งที่เป็นโบราณวัตถุและโบราณสถาน ซึ่งจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นอยู่ ความคิด ความเชื่อ และแสดงถึงความเจริญของผู้คนในอดีตครับในข้อที่สอง หากต้องการไปแหล่งโบราณสถานที่ภาคใต้จะต้องไปที่ใด คำตอบคือเมืองโบราณยะรังครับ เนื่องจากเมืองโบราณยะรังจังหวัดปัตตานี คือแหล่งโบราณสถานครับ ส่วนหมู่บ้านชาวประมงจังหวัดพังงา คือสถานที่สำคัญ วัดพระบรมธาตุชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี และวัดพระธาตุวรมหาวิหารจังหวัดนครศรีธรรมราช คือวัดในท้องถิ่นครับนอกจากนี้ยังมีพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราช และพิพิธภัณฑ์พระธรรมรงค์จังหวัดสงขลา คือพิพิธภัณฑ์สำคัญ สุดท้ายอนุสาวรีย์ที่สำคัญของทางภาคใต้นั้นก็คือ อนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรจังหวัดภูเก็ตครับ ข้อที่สาม หากต้องการสืบค้นเรื่องราวเกี่ยวกับท้องถิ่นภาคกลางจากพิพิธภัณฑ์ จะต้องไปที่ใด คำตอบคือ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครครับ เนื่องจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ทางภาคกลาง ส่วนพิพิธภัณฑ์พระธรรมรงค์ตั้งอยู่ที่จังหวัดสงขลาทางภาคใต้ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา พิพิธภัณฑ์และศูนย์ศึกษาชาวเขาตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงรายทางภาคเหนือ ข้อที่สี่ สุสานพันธมิตร อยู่ทางภาคใดของประเทศไทย คำตอบที่ถูกต้องคือ ภาคตะวันตกครับ และข้อสุดท้ายอนุสาวรีย์ใดอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย คำตอบที่ถูกต้องคือ อนุสาวรีย์พระนางจามเทวี จังหวัดลำพูนครับ ส่วนอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อนุสาวรีย์สุนทรภู่อยู่ทางภาคตะวันออก และอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรอยู่ทางภาคใต้ครับ
วันนี้หมดชั่วโมงเรียนแล้วนะคะนักเรียน เดี๋ยวนักเรียนเข้าแถว แล้วเดินกลับไปที่ห้องเรียนเพื่อเรียนวิชาต่อไปอย่างเป็นระเบียบ แล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ในวันนี้กันด้วยนะคะ